จังหวัดสงขลาเป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม มีหัวใจของความเป็นพหุวัฒนธรรมที่สะท้อนเรื่องราวตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทำให้สงขลานั้นมีสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีอัตลักษณ์อันสวยงาม สำหรับแลนด์มาร์คที่จะพาชมในวันนี้ คงหนีไม่พ้นย่านเมืองเก่าสงขลาที่มีกลิ่นอายของความเก่าแก่ ถึงแม้เวลาจะเปลี่ยนผ่านมาเนิ่นนาน เพราะไม่ว่าจะเดินไปตามซอกซอยไหน ก็จะพบกับสถาปัตยกรรมโบราณของบ้านเรือน รวมถึงอาหารการกินทั้งของคาวและของหวาน ที่สะท้อนให้เห็นถึงการใช้ชีวิตของคนในสมัยก่อน นั่นจึงทำให้เมืองเก่าสงขลาเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายคน ตรงข้ามกับย่านเมืองเก่าสงขลา นั่นคือฝั่งอำเภอสิงหนคร ซึ่งถ้ามาสิงหนครแล้ว ต้องเดินไปบนยอดเขาแดง ที่นั่นจะมีเจดีย์องค์ขาวองค์ดำ ซึ่งเป็นโบราณสถานที่ชวนให้ทุกคนได้สัมผัสและสักการะ รวมถึงยอดวิวบนยอดเขาแดงที่สวยสดงดงามสุดลูกหูลูกตา ที่มาแล้วต้องห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ
คำว่าพหุวัฒนธรรมนะครับหรือว่าเมืองที่มีวัฒนธรรมไม่ใช่แค่หนึ่งเดียวเนี่ยนะครับตัวตนของเราเนี่ยครับนะก็คือความผสมผสานของวัฒนธรรมก็คือพุทธมุสลิมจีนบอกว่าอย่าลืมฝรั่งเพราะว่ามีอาคารหลายหลังที่เป็นทางตะวันตกอาหารการกินบ้านเราที่มีอยู่กับงานมงคลต่างๆเนี่ยก็เป็นของตะวันตก
หัวใจของสงขลาคือสังคมพหุวัฒนธรรมที่ร้อยเรียงจาก3วัฒนธรรม ได้แก่ พุทธ มุสลิม และชาวจีน สิ่งสวยงามจากอดีตสู่ปัจจุบันได้ซึมซับและหล่อหลอมจนเกิดเป็นการอนุรักษ์ให้คงอยู่คู่บ้านคู่เมือง พร้อมดันสู่เมืองมรดกโลก เพื่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้เรียนรู้